สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำสเต็กเนื้อด้วยการ basting การ basting คืออะไร แล้วเนี่ยเป็นครั้งแรกของเราจะกินได้ไหม ไปดูกัน เนื้อที่เอามาทดลองทำวันนี้นะคะ มีสองส่วน อันแรกก็จะเป็นเนื้อสันนอกนะคะ สองร้อยหก กรัม หนึ่งร้อยสาม บาท อันนี้ได้มาจากฟู้ดแลนด์นะคะ มีไขมันรอบๆเลย แต่ว่าชิ้นเนื้อเนี่ยไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะคะ แพ็คนี้นะคะเป็นเนื้อสันใน สอง ชิ้นหนัก สองร้อยหกสิบ กรัม ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทค่ะ ชิ้นค่อนข้างหนานะคะ ไม่มีไขมันแทรกเท่าไหร่ สิ่งที่เตรียมเอาไว้ปรุงนะคะ ก็จะมีเนย เนยจืดนะคะ มีโรสแมรี่ มีเกลือพริกไทยค่ะ อ๋อ แล้วก็กระเทียมด้วยนะคะ อย่างแรกนะคะ ก็ซับน้ำออกให้หมดเนาะ พอซับเนื้อแห้งดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหมักเนื้อกัน ขั้นตอนแรกนะคะ เอาน้ำมันมาทาบนเนื้อ ของคนอื่นที่ทำทำกันนะคะ เขาใช้น้ำมันมะกอกทากันนะ แต่เรามีแค่น้ำมันพืช ก็ใช้น้ำมันพืชไปก่อน ก็คลึงๆนวดๆไปนะคะ ให้ความชุ่มฉ่ำของน้ำมันเนี่ยแทรกเข้าไปในเนื้อ ทำแบบนี้กับเนื้อทั้งสองด้านเลยนะคะ จากนั้นก็โรยเกลือกับพริกไทยนะคะ แล้วก็ใช้มือนวดๆไปนะคะ ให้เครื่องปรุงเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อ ทำทั้งสองด้านเลยนะคะ ก็หมักเนื้อทิ้งไว้นะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีนะ จากนั้นนะคะ เราจะเอาเนื้อเนี่ยมาย่างบนกระทะค่ะ ตั้งไฟให้ร้อนเลยนะคะ อยากจะบอกว่าข้อผิดพลาดข้อแรกของเราก็คือ เราเนี่ยดันไปจำคลิปของคนอื่นมาว่า เออ ย่างด้านแรกเนี่ยใช้เวลาประมาณหนึ่งนาที ซึ่งจริงๆมาคิดได้ทีหลังว่า เอ้า ความหนาของเนื้อมันไม่เท่ากันนี่ เราจะไปจำหนึ่งนาทีมาใช้แบบเขามันก็ไม่ได้เนาะ ไฟที่เปิดมันก็แรงไม่เท่ากันด้วย มันก็เลยทำให้ระดับความสุกของเนื้อชิ้นนี้ไม่ได้เป็นไปแบบที่เราต้องการนะ เราอยากจะกินแบบ Medium rare แต่ว่าก็ดันได้เนื้อแบบ Medium มาซะอย่างนั้นเลย มาถึงการ Basting แล้วค่ะ ดันกระทะไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เนื้อเนี่ยสุกไปมากกว่านี้แล้ว จากนั้นนะคะก็เอาเนย โรสแมรี่ แล้วก็กระเทียมที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงในกระทะ จะบอกว่าข้อผิดพลาดข้อที่สองของเรานะคะ ก็คือลืมปรับลดไฟในขั้นตอนนี้ค่ะ ทำให้เนยของเราไหม้เร็วมาก ตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องระวังกันด้วยนะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ ในเนยเนี่ยมีกลิ่นของโรสแมรี่กับกระเทียมเนาะ พอเราตักขึ้นไปราดนะคะ น้ำที่ไหลลงมาก็จะมีน้ำของเนื้อปนลงมาด้วย แล้วเราก็ตักน้ำนี้ขึ้นไปราดใหม่ กลิ่นของทุกอย่างก็จะเคลือบอยู่ที่เนื้อนะคะ ทำให้เนื้อเนี่ยมีทั้งกลิ่นที่หอมนะคะ แล้วก็ความชุ่มฉ่ำกลับด้านเนื้อนะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองด้านนะเสร็จแล้วเราก็พักเนื้อไว้ก่อนนะคะ สักประมาณ ห้า นาทีเดี๋ยวไปชิมกันแท้แดม ได้ระดับความสุกแบบ Medium มานะคะ จะบอกว่าเนื้อเนี่ยค่อนข้างจะกระด้างเกินไปนะคะ แล้วก็รสชาติค่อนข้างจืดนะคะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้เราก็อยากจะใส่พริกไทยกับเกลือให้มากกว่านี้นิดนึงนะ ส่วนเรื่องกลิ่นนะคะ ก็ยังอ่อนไปทั้งโรสแมรี่ก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ กลิ่นกระเทียมด้วยนะคะ ก็ถ้าทำครั้งหน้าก็อยากจะเพิ่มเนย เพิ่มโรสแมรี่ เพิ่มกระเทียมลงไปอีกนะ มา เรามาย่างเนื้อสันในกันต่อค่ะ อันเนี้ยด้วยความที่ชิ้นเนื้อมันค่อนข้างหนานะคะ เราก็จะใช้วิธีสังเกตเอานะ สังเกตสีอะค่ะ เนื้อที่สุกมันจะแบบเป็นสีออกขาวๆหน่อย แล้วมันก็จะค่อยๆวิ่งขึ้นมาตรงกลางรอบนี้นะคะ ต้อง Medium rare นะ เราจะไม่พลาดอีกแล้วนะสังเกตสีของเนื้อเอานะคะ รอบนี้มา มา Basting กันค่ะจะบอกว่าลืมปรับลดความแรงของไฟอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมปรับลดด้วยนะ อืม ไม่เลยเห็นไหมคะ อ่ะ พลิกด้าน ทำต่อไป แต่สีออกมาก็ดูเหมือนจะน่ากินเนาะ พักเนื้อทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวมาชิมกัน แช่แดง เนื้อเป็นสีชมพูนะคะ Medium rare อย่างที่ตั้งใจไว้เลย ชิ้นนี้นะคะ พอลองชิมดูแล้วเนี่ย คือแบบค่อนข้างชอบมากๆกว่าชิ้นที่แล้วนะคะ มีความฉ่ำของเนื้อแล้วก็มีรสมีชาติมากกว่าเนื้อคือแบบ นุ่มเลยแหละ เพื่อนๆเห็นกระเทียมที่อยู่ในกระทะไหมคะ คือถ้าเราเอามาแล้วก็มากินคู่กับเนื้อ คือมันเสริมรสชาติกันดีมากเลยนะ การ Basting เนื้อสันในชิ้นนี้นะคะ ถือว่าอร่อยเลยนะ ให้ผ่าน ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ